สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ บริษัท SplashInteractive จำกัด บริษัท เอ อาร์ ไอ พี จำกัดมหาชน Isuzu D-Max V-Cross ใหม่ เอ ไอ เอส ชีวิตในแบบคุณ ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วกับการนับถอยหลังสู่เหตุการณ์ครั้งประวัติศาสตร์ การประมูลคลื่นความถี่ เนื้อหาหลักใน Cyber City วันนี้ ต่อเนื่องมาที่บทสัมภาษณ์ร้อยโทดรเจษฎาศิวรักษ์ เลขานุการรองประธานกสทช ปิดท้ายกันที่ประสบการณ์ใหม่ทั้งภาพและเสียง ให้คุณรู้สึกถึงความเท่และลุยที่คุณสัมผัสได้ในโรงภาพยนตร์
Fighting Fish ดุดวลดิบ ยี่สิบเจ็ด กันยายนในโรงภาพยนตร์
ขอแนะนำหน่อยนะครับ นี่คือน้องหลับปุ๋ยนะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนของโครงการ Public Online Participation วันนี้ตื่นเต้นไหมครับ
โอ้โฮ ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าในงานคนเยอะมาก <chuckles>
ครับ หลังจากที่เราได้เปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ภาคปฏิบัติของการออกไปทำหน้าที่เป็นตัวแทนของประชาชนในการที่จะนำเอ่อเรียกว่าสาระของการประมูลคลื่นความถี่ในครั้งนี้นั้นมาแลกเปลี่ยนกับประชาชนนั้นเป็นหน้าที่ของป๊อปโดยเฉพาะทุกๆคนที่กำลังชมอยู่ขณะนี้นะครับ น้องหลับปุ๋ยจะเป็นตัวแทนของเราในการที่จะเอาข้อมูลที่สำคัญมามอบให้ และข้อมูลสำคัญจากความคิดเห็นของประชาชนไปมอบให้กับกสทช
ค่ะ
โอเคงั้นขอให้โชคดีนะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณรักจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
งานในครั้งนี้นั้นถือว่าเป็นการประกาศนับถอยหลังอย่างเป็นทางการ สู่การประมูลคลื่นความถี่ครั้งประวัติศาสตร์ของไทย รวมไปถึงรายละเอียดวิธีการประมูล และกระบวนการที่โปร่งใส ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ วันนี้วันสำคัญของการเอ่อเริ่มต้นสู่การประมูลนะครับผมท่านครับวันนี้ความพร้อมและวัตถุประสงค์ในงานนี้เป็นยังไงบ้างครับผม
คือวัตถุประสงค์ในงานวันนี้ก็คือเรา ต้องการให้ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมโทรคมนาคมเนี่ยเข้ามาร่วมกันแสดงเจตนารมณ์
ครับ
เพื่อที่จะผนึกกำลังกับกสทช.ในการก้าวไปด้วยกันเพื่อพัฒนากิจการโทรคมนาคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งก้าวที่สำคัญ
ครับ ครับ
นะครับก็คือเขาดาวประมูล สามจี ร่วมสานฝันภารกิจเพื่อชาติ
ครับ
เราถือว่าการประมูลคลื่นความถี่ในครั้งนี้ สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์เป็นภารกิจเพื่อชาติ
ครับ
เพราะว่าเป็นการสร้างโครงสร้างพื้นฐานให้กับประชาชน ถ้าหากผู้ประกอบการไม่ช่วยกัน
ครับ
เราก็คงทำอะไรไม่ได้นะครับต้องร่วมกันทุกฝ่าย
ครับ ในที่สุดนะครับผมก็ตามตัวเจอจนได้นะครับว่าคนที่เราควรจะพูดคุยและให้ความกระจ่างกับประชาชนทั่วประเทศ เรื่องของเออแนวทางในการประมูลให้เรามีความกระจ่าง
ก่อนอื่นก็ต้องเรียนว่า คลื่นเนี่ยมันเป็นทรัพยากรของประเทศนะครับมันก็ลอยอยู่ในอากาศเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าเราไม่นำมาใช้มันก็ไม่เกิดประโยชน์
ครับ
เพราะฉะนั้นแนวทางก็คือจะทำอย่างไรที่จะเอาทรัพยากรอันนี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดแล้วก็เกิดประโยชน์กับสาธารณะที่จริงแล้วเนี่ย
อืม ครับ
ความคิดที่จะเอาคลื่นนี้มาประมูลเนี่ยมันเกิดตั้งแต่กสทช.ชุดที่แล้วแล้วก็มี
ครับ
เหตุผลบางประการที่ศาลท่านก็คุ้มครองชั่วคราวทำให้การประมูลไม่ไม่เกิดผลสำเร็จ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่กสทช.ได้เกิดขึ้นเนี่ยเราก็ดำเนินการต่อเพราะว่าก็มีแนวคิดเดียวกันว่าต้องเอาคลื่นที่ ยังไม่มีการใช้เนี่ยเอามาให้เกิดประโยชน์มากที่สุด
ครับ ในครั้งนี้เราได้มีโอกาสได้เห็นการดำเนินงานด้านการตรวจสอบคุณภาพสัญญาณ ซึ่งเป็นหนึ่งในความรับผิดชอบของกสทช.โดยหน่วยงานนี้มีชื่อว่า กลุ่มงานกำกับดูแลการให้บริการ มีหน้าที่ในการตรวจสอบคุณภาพสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่ ทั้ง Voice และ Data ซึ่งได้ทำการตรวจสอบทั่วทั้งประเทศ และซอฟต์แวร์ที่ใช้งานอยู่นี้นะครับ เป็นฝีมือการพัฒนาของคนไทยล้วนๆเลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้หลับปุ๋ยนะคะ มาเป็นตัวแทนของโครงการป๊อปค่ะ เพื่อที่จะสอบถามนะคะ ความคิดเห็นของประชาชนค่ะ ในประเด็นที่ว่าหลังจากที่ประมูลคลื่นความถี่ สามจี ไปแล้วนะคะ ประเทศชาติของเราเนี่ยจะได้รับการพัฒนาอย่างไรบ้าง หรือว่าคุณภาพชีวิตของคนไทยเนี่ยจะถูกยกระดับขึ้นมากแค่ไหน เราไปถามกันเลยค่ะ
หนึ่งเสียงของคุณจะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนประเทศไทย โครงการรับฟังความคิดเห็นสาธารณะออนไลน์โดย กสทช.ป๊อป
ถ้าหลังจากที่เราได้ใช้ สามจี จริงๆเนี่ย
ค่ะ
ในเรื่องเทคโนโลยีต่างๆ ไม่ว่าจะทั้งภาพเสียงต่างๆเนี่ยคิดว่าน่าจะนำสมัยขึ้น
เออ
หลังจากที่เราแบบอาจจะดูเหมือนล้าหลังมานานอะไรอย่างนี้นะครับ
อ๋อใช่
แล้วก็อาจจะนำไปสู่การพัฒนาระบบ สี่จี ในอนาคตเลยก็ได้
ก็ถ้ามีเทคโนโลยีนี้เข้ามาก็มันน่าจะมีส่วนที่จะผลักดันอะไรให้การศึกษาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเติบโตขึ้น
ในขณะที่ประเทศญี่ปุ่นนั้นชำนาญการพัฒนาหุ่นยนต์แนว Humanoid หรือ Android ที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายกับมนุษย์ ทางด้านสหรัฐก็จะเน้นไปที่หุ่นยนต์ ซึ่งสามารถทำงานได้จริงในสภาพแวดล้อมต่างๆ เหมือนกับ Alpha Dog หรือ Legged Squad Support System ซึ่งเป็นโครงการที่ได้รับเงินสนับสนุนจากงบประมาณด้านการทหาร จนออกมาเป็นหุ่นยนต์สี่ขาที่เดินบนพื้นผิวขรุขระได้อย่างดีเลยครับ ขนาดของ Alpha Dog นั้นใหญ่ราวๆกับวัวตัวหนึ่งเลยละครับ หนักประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัม สามารถเดินบนทางลาดชันและพื้นผิวที่ไม่เรียบได้อย่างไม่มีปัญหา ถ้าล้มลงก็จะลุกขึ้นใหม่ได้เอง แต่ที่น่าสนใจก็คือมันสามารถเดินตามมนุษย์ได้เหมือนกับสัตว์เลี้ยงทั่วไป จุดนี้แหละครับคือสิ่งที่กองทัพสหรัฐต้องการ โดยเล็งไว้ใช้เพื่อขนสัมภาระต่างๆ ระหว่างที่อยู่ในสนามรบ และอาจจะนำไปใช้เพื่อยุทธวิธีในรูปแบบอื่นด้วยครับ ดูเหมือนว่าสงครามในยุคหน้านั้นถ้าเกิดขึ้นจริง คงแทบไม่ต่างอะไรกับที่เราเห็นในภาพยนตร์ฮอลลีวูดเลยก็ว่าได้ จากเรื่องหนักๆ มาดูเรื่องเบาๆ อย่างการเลือกซื้อเสื้อผ้ากันบ้างดีกว่าครับ เทคโนโลยีใหม่จากเยอรมนีที่ชื่อ UpCloud ครับ ซึ่งจะนำเสนอแนวทางในการวัดสัดส่วนร่างกายแบบใหม่ผ่านเว็บแคม โดยโพสท่า สี่ แบบ และปล่อยให้กล้องสแกนร่างกายเรา ก็จะได้รายละเอียดเหมือนกับมีช่างตัดเสื้อผ้ามาวัดให้ยังไงอย่างนั้นเลยครับ ดังนั้นร้านค้าออนไลน์แห่งไหนที่หยิบเอาเทคโนโลยี UpCloud ไปใช้แล้วก็จะสามารถแนะนำเสื้อผ้าที่เหมาะสมกับลูกค้าแต่ละคนได้ โดยที่ไม่ต้องลองสินค้าด้วยตัวเอง ตอนนี้เทคโนโลยีดังกล่าวนั้นยังอยู่ในช่วงเริ่มต้น แต่คาดว่าต่อไปจะมีร้านค้าออนไลน์ดังๆนั้น หยิบเอาเทคโนโลยีตัวนี้นั้นไปเล่นอย่างแน่นอน ยังต่อเนื่องในเรื่องของโทรคมนาคม และการนับถอยหลังสู่การประมูล สามจี ในช่วงหน้าห้ามพลาดครับ